2 กันยายน 2540 เนี่ยเป็นช่วงค่าเงินบาทเปลี่ยน ธุรกิจหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยก็มีการฟื้นนะครับมีการสลบอยู่ในภาวะที่ย่ำแย่กันในหลายๆส่วน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวงการทันตกรรมที่ผมเห็นดูอยู่เนี่ย ก็คือว่า หนึ่งเลยเนี่ยราชวิทยาลัยทันตแพทย์ประเทศไทยเนี่ยเริ่มถูกจัดตั้งขึ้น เพราะว่าแพทย์เนี่ยเขามีลักษณะของผู้เชี่ยวชาญมาก่อนละ ทันตแพทย์เนี่ยเกิดหลังคณะแพทยศาสตร์ ก็พยายามที่จะ set up มาตรฐานหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อจะบริการ คนไข้หรือผู้ ประชาชนให้อย่างมีประสิทธิภาพ ความรู้ความเข้าใจในการศึกษาที่พัฒนาไปเรื่อยๆ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พูดง่ายๆก็คือผู้ใหญ่ในวงการเนี่ยเขามองเห็นว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้ทันตแพทย์ไทยพัฒนา โหมดหนึ่งก็คือการจัดตั้งราชวิทยาลัยเพื่อที่จะสอบอนุมัติบัตรวุฒิบัตร เริ่มจัดตั้งในปีประมาณ 2542 อันนี้ยังไม่นับถึงค่านิยมของนักเรียนที่เริ่มจบมาจากปริญญาตรี ก็เริ่มมองเห็นว่าหลังจากจบปริญญาตรีเนี่ยต้องเรียนต่อ สาขาที่เรียนต่อก็เริ่มถูกปูพื้นมากขึ้นเรื่อยๆ คนจะไปเรียนใส่ฟัน คนจะไปเรียนจัดฟัน คนจะไปเรียนทันตกรรมหัตถการ คนจะไปเรียนโรคเหงือก ก็เริ่มมีระดับปริญญาโทมากขึ้น เพราะขณะเดียวกันการใช้ทุนในวงการทันตแพทย์ก็เริ่มเกิดขึ้น เป็นรุ่นน้องผม1ปี ก็คือคนที่จบตั้งแต่ปีพศ 2532 คนกลุ่มนี้พอจบไปใช้ทุน 3 ปีเป็นกฎหมายบังคับ บางครั้งพอจบก็ต้องคิดถึงเรื่องเรียนต่อ เพราะหน่วยงานของรัฐในภาคทันตกรรมไม่ว่าตามโรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลจังหวัดเขาก็อยากมีผู้เชี่ยวชาญมากขึ้น ระบบการเรียนต่อก็จะเริ่มมีโควต้าที่ต้องส่งคนมาเพื่อที่จะมาเรียนต่อนะครับ แล้วขณะเดียวกันก็กลับไปเพื่อที่จะทำงานบริการประชาชนในหน่วยงานนั้นๆ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเรียนต่อในระบบการศึกษาเนี่ยเริ่มคึกคักมาก